สวัสดีครับ วันนี้ตีตี้ยังอยู่ที่คอนโด แถวห้าแยกปากเกร็ดนะครับ ใกล้ๆสถานี เอ็ม อาร์ ที แยกปากเกร็ดสายสีชมพูนะครับ ก็วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูนะครับ ที่ระเบียงคอนโดผมนี่แหละฮะ ชั้น ยี่สิบ กว่าๆนะครับ เป็นต้นพุทราจีนนะครับผม ก็สิ่งที่เซอร์ไพรส์ของมันก็คือ แตนแตนแตนมันติดลูกแล้วครับ พุทราจีน พวงนี้นะครับ มีด้วยกัน สามลูกนะครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็ลูกที่สี่อยู่ตรงนี้ครับผม นี่เป็นหน่อพุทราจีนนะครับ ก็ติดผลมาได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับ ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน เพราะตอนแรกก็เห็นดอกมันบานเยอะอยู่เหมือนกันนะ เกือบทุกช่อเลยนะครับ ช่วงก่อนหน้านี้ฮะมันจะผลิต เอ่อ ผลัดใบนะ ก็คือใบมันก็จะร่วงหมดเลยนะครับ แล้วก็มันก็ขึ้นใบใหม่ขึ้นมาเนี่ย แล้วก็ดอกมันก็จะออกตาม เอ่อ ซอกของช่อใบตรงนี้ฮะ เห็นไหมฮะ จะเป็นตะปุ่มตะป่ำ เป็นตุ้มๆตรงนี้ฮะ คือดอกนะครับ อันนี้ก็ยังบานดอกอยู่นะฮะ เห็นไหมฮะ เพื่อนๆจะเห็นดอกมันขึ้นตามซอกของใบที่กิ่งเล็กๆ อ่า เมื่อกี้เราเจอไปแล้ว สาม สาม สี่ลูกนะครับ แล้วก็ ห้าลูกนะครับ นางอยู่ตรงนี้ฮะ ตอนนี้ก็ดอกมันเพิ่งมวยไปนะ เห็นไหม ดอกเริ่มเฉาแล้ว เพราะว่าไม่แน่ใจว่าจะมีติดเพิ่มอีกไหม จะเห็นตรงนี้อีกหนึ่งลูกนะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่ฮะ ตรงนี้อีกหนึ่งลูกนะครับ อ่า แล้วก็นอกนั้นดอกมันกำลังมวยนะ อาจจะโชคดีว่าจะมีผลติดเพิ่มอีกก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นับได้อยู่ สาม สี่ ห้า นะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เหมือนผมเห็นอยู่ที่ไหนอีกลูกหนึ่ง เมื่อเช้าผมเช็คดู เหมือนจะมีลูกที่หกอีกลูกนะ อ๋อ อยู่ตรงนี้ครับ เจอแล้ว เจอแล้ว นี่นี่นี่ ช่อนี้เลยครับ นี่กำลังสวยเลยนะครับ อายุประมาณสักสัปดาห์กว่าๆนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมนับได้มันหกลูกแล้วนะครับ สำหรับต้นพุทราจีนที่ปลูกที่ระเบียงคอนโดนะครับ ก็สำหรับผมปลูกมันใน เอ่อ ถุงผ้านะครับ ขนาดประมาณ ยี่สิบ แกลลอนนะครับ ยี่สิบ ถึงประมาณนั่นแหละฮะ ประมาณ ยี่สิบ แกลลอนเนาะ สำหรับ เอ่อ ถุงผ้าอันนี้นะครับ จะใหญ่กว่า เอ่อ จะใหญ่กว่าถุงผ้าของ ต้นพลัมมันนะครับ ก็สำหรับต้น เอ่อ พุทราจีนต้นนี้นะครับ ผมนำเข้ามาจากประเทศจีนนะครับ เป็นแบบล้างรากเนาะ แล้วก็มาอนุบาลที่คอนโดนะฮะ ก็ อนุบาลมาประมาณปีกว่าแล้วเหมือนกันนะครับ สำหรับ ต้นต้นนี้ตอน ตอนเข้ามาก็เป็นตอนะ ตอใหญ่มากๆเลยฮะ ตอใหญ่กว่าปากกาเคมีอีก ใหญ่ เอ่อ ใหญ่มากๆอะฮะ อายุของมันประมาณแปด แปดถึงสิบ ปีได้นะครับ ที่เป็นแบบ ที่มันจะขนาดใหญ่ขนาดนี้ได้นะครับ ประมาณ แปดถึงสิบ ปีนะครับผม เพราะว่าเวลาเขาปลูกในฟาร์มในอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาจะปลูกต้นให้มันค่อนข้างแออัดกันนะ เพื่อทำเพาะสำหรับ ทำต้นพันธุ์ขายโดยเฉพาะ บางทีมันก็อยู่ในถุงอยู่ในภาชนะอะไรบ้างที่ทำให้มันต้นไม่ใหญ่มากนะครับ ต้นพุทราจีนนี่จะเป็นอะไรที่แบบโตช้ามากๆนะ ก็ถ้าต้นขนาดนี้ประมาณ แปดถึงสิบ ปีด้วยถ้าบวกเข้าไปอีก ที่ผมอนุบาลอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็บวกเข้าไปอีกหนึ่งปีนะ ก็ประมาณราวๆ น่าจะสักแปด รวมๆก็ประมาณ เก้า ปีได้นะครับเนาะ แต่ว่า ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ มันตอนที่นำเข้ามาน่าจะอายุประมาณ แปดเก้า ปีนี่แหละ ก็ถือว่ามันวันนี้มันประมาณสัก เก้า ปีแล้วกัน นะครับ ก็สำหรับดอกมันก็จะบานมาเรื่อยๆนะ พอมันแตกช่อใหม่ออกมานะ ใบมันร่วงแล้วมันแตกช่อมันก็จะมีดอกมาเรื่อยๆ แต่ความพิเศษของมันก็คือ รอบนี้นะฮะ มันเริ่มติดผลแล้ว ซึ่งผมก็ ก็ดีใจมากๆนะ ไม่คิดว่าที่ระเบียงคอนโดที่แถวๆในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย คือแถวๆที่แจ้งวัฒนะเนี่ยฮะ แจ้งวัฒนะปากเกร็ดนะฮะ มันจะสามารถปลูกที่ระเบียงคอนโด แล้วก็ เอ่อ จะสามารถมีลูกได้นะครับ ยังมีดอกอีกเยอะแยะเลยนะ มันก็บานเรื่อยๆนะครับ บานทุกช่อเลยฮะ ดอกที่มันแตกช่อขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยฮะ โอเค ก็สำหรับล็อตนี้นะ ก็เป็นล็อตแรกที่มันติดลูก ถ้าอย่างไรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาอัปเดต เอ่อ น้องพุทราจีนนะครับ หรือพุทราช็อกโกแลตนั่นเองนะครับ อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มันมี เอ่อ ถ้าเกิดว่ามันมีลูกเพิ่มมาอีกหลายๆลูกเดี๋ยวผมก็จะถ่ายเพิ่ม แล้วก็จะมาถ่ายอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนที่มันลูกโตแล้วเนาะ ว่ามันจะหน้าตาสุดท้ายแล้วมันพอมันโตเต็มที่แล้วมันจะเป็นหน้าตายังไง เพราะตอนนี้ก็ ก็ยังบอกไม่ถูกเหมือนกันว่าทรงมันจริงๆเนี่ย มัน มันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ แต่ผมก็ทราบแหละว่าตอนที่ ผมสั่งเข้ามาเนี่ยมันชื่อพันธุ์อะไร แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เฉลย แต่ขอ ดูที่ ผลลัพธ์ตอนสุดท้ายตอนที่มันโตแล้วจริงๆดีกว่าว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง เพราะว่าผมจริงๆผมก็ไม่ได้มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่าสายพันธุ์ที่นำเข้ามาแล้วจะจะตรงเป๊ะ เพราะมันมันอาจจะมีความผิดพลาดอย่างเช่นมีอาจจะมีสลับ กันบ้างอะไรเงี้ยพอดี ที่นำเข้ามาจากจีนเนี่ยบางทีว่าเอ่อ ที่ปลายทางที่คนที่เอ่อเป็น dropshipper อะไรเงี้ยบางทีเขามีการส่งสินค้ามาอาจจะมีการสลับสับเปลี่ยนกันได้ในในในบางกรณีและบางครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ confirm ว่ามันชื่อสายพันธุ์อะไรเนาะแต่ขอดู ดูตอนสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะครับว่า หน้าตามันจะเป็นยังไงตรงกับที่ที่เรา เอ่อตั้งใจซื้อมาในตอนแรกหรือเปล่านะครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์สำหรับคนที่ชอบพุทราช็อกโกแลตหรือพุทราจีนนะครับ ก็ผมพยายามตั้งใจและดูแลมันมันดีมากๆนะครับที่ที่ระเบียงคอนโดนะมันถึงติดลูกได้นะครับ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ติตี้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเราในการอัปเดตคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม